ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี กกกอกนะ โอ้ยเห็นใคร มินน้อยนะตอนยังเด็กเนี่ย หน้าเนี่ยโอ้โหตุ๊ปุ้ยตุ๊ปุ้ยเลยแต่ตอนนี้หน้าเรียวผอมเชีย <laughs> อ่ะวันนี้ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะทุกคน อันนี้พอดีนะช่วงที่
ไม่ไปจำปาดง
แม่พีอยู่ที่จำปาดงนะคะก็ พลอยก็แง้มๆดูแล้วล่ะ <laughs> เปิดเลย <laughs> พลอยว่าไม่ได้แง้มเลยเปิดเลยพลอยตื่นเต้นก็เลยอยากดูก่อนนะ
ไม่ได้แง้มเลย เปิดเลย ก็มันกล่องใหญ่แล้วมีหลายกล่องด้วย
โอ้หลายกล่องด้วยเหรอลูก
จะมีสองกล่อง อันนี้ลังใหญ่แล้วก็ แต่ว่าคนเดียวกัน
ตอนแกะอีกสภาพหนึ่งแต่ตอนเอาเข้าสภาพเดิมไม่ได้ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะคะก็ต้อง ขอบคุณ
คุณป้าปิยนุชมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของเยอะแยะมากมายมาให้น้องพลอยขอให้ป้าปิยนุชมีให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่านะคะ ขอให้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสี่ทิศสามทางเดินไปทางไหนขอให้ เงินไหลนองทองไหลมาเลยนะคะ เป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีร้อยล้านเลยนะคะ แล้วก็ขอให้องค์ปู่ปริจิตรคุ้มครองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นี่นะให้พรก่อนเปิดนะทุกคนแต่จริงๆก็เปิดแล้ว
แต่ว่าก็เปิดไปแล้ว
<laughs>
เห็นทุกอันแล้ว
เห็นทุกอันแล้วแต่อันเดี๋ยวแม่ขอดูหน่อย
ไม่เป็นไรขอให้แม่ดู
อ่ะ ไหนมาดูด้วยกัน
ที่เห็นแรกๆก็คือจะเป็นผ้าห่มเลย
โอ้
สองชิ้น
สองชิ้นเลย
แล้วก็แอบห่มผ้าไปแล้วด้วย
ฮะ <laughs> โอ้โห
แอบห่มไปแล้วด้วย
แอบห่มไปแล้วด้วย
แอบห่มสีเขียว
แต่อุ่นมากคุณพ่ออุ่นมาก
อุ่นมากวันนั้นหนูเป็นไข้หนูห่มพื้นเดียว
มันมีอะไร โอ
อันนี้เป็นเชือก
้ อ๋อเสื้อผ้า
ให้แม่เปิดดู
โอเค
หลายมากเยอะมาก
ไม่เปิดก็ไม่เป็นไร อ๋อเสื้อผ้านะคะ
ป้าเขาให้มาเยอะมาก แต่ของแม่ป้าเขาบอกจะเป็นของแม่
อ๋อ
เพราะมันไม่มีตัวเล็ก
มันไม่มีตัวเล็กไม่เป็นไร
เป็นไรค่ะ
นะ
ขอแค่หนูได้ผ้าห่ม
โอ้
แต่ว่าหนูของ
โอ้และอันนี้มันเป็นอะไร
อันนี้เป็น กระเป๋า แต่ใบนี้สวย้มากเลย
โอ ใบนี้ถูกใจจังเลย
เอาไปเปลี่ยนกับกระเป๋าแม่เพราะ
พอดีเลยกระเป๋าแม่ขาดแล้วอ่ะเนี่ยดูนี่
กระเป๋าแม่ขาด
ผ้าคามแม่นี่นะ กระเป๋าผ้าคามแม่เนี่ยแม่ใช้คุ้มค่ามากเลยนะอันนี้ก็ FC เพิ่นซื้อให้
ตั้งแต่นู่นตั้งแต่เขายังอยู่กกอกเลยแรกกกอก
แรกเลย เนี่ยซิปแตกแล้วพอดีเลย
ตั้งแต่แม่ทำ YouTube
ได้กระเป๋ามาเปลี่ยน
แรกๆ
อู้สุดยอดนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่ปิยนุชนะคะ
ใหญ่นี้ด้วย
อู
นี่
้
อันนี้เป็น
เฮ้
กางเกงยีน
โอ้กางเกงยีน
มีเชือกด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้ก็
อันนี้ก็
นี่เป็นชุดธรรมดา
อ๋อเสื้อผ้
ใหญ ก็ ทำมา
โอเคโอเค
เสื้อผ้า นี่ก็เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเขาส่งมา
โอ้โห เฮ้ย
นับรวมใบใหญ่ใบเล็ก20ใบเลย
บูเทนเนาะ
ใช่จ้ะ
อือหือ
แล้วก็มีแบบนี้เลยแบบสะพายอันนี้
อ๋อแบบนั้นก็มี
นี่จ้ะสตาร์บัค
เอ๊
ใบที่3
ว่าสตาร์บัคแล้วนี่
จ้ะ
เขาเรียกสตาร์บัคแล้วนี่
อันนี้หนูก็ไม่รู้แต่ตัวนี้หนูไม่รู้
บอกโอ้อันนี้โอ้
ใบใหญ่มาก
พอดีอะ
ใส่
เวลาไปนู่นนั่นนี่ก็ไปเดินทางก็สามารถใส่ได้
นี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็ใหญ่
แบบ โอ้โห
แต่ตัวนี้ไม่มีซิป
สวยมาก โอเคสบายค่ะ
แต่ตัวนี้ไม่มีซิป
ใส่ของได้เยอะ แบบเนี่ยเราใส่ โทรศัพท์ power bank กระเป๋าตังค์
เสื้อผ้า
แล้วก็เสื้อผ้าได้แบบถ้าเราเดินทางไปไม่ไกลไม่หลายคืน
แบบประมาณ1-2 คืนประมาณนี้
สองชุดใส่ได้
แล้วก็ของ
สองชุดสามชุดใส่ได้
แต่ว่าถ้าอันนี้เราจะใส่เป็นกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าธรรมดาก็ใส่อีกแบบนึงตัวนี้ก็เหมือนกัน
โอเค ได้อยู่ โอ้บอย
มา ตัวนี้เหมือนกระเป๋าหนูเลย
อันนี้ก็ใช่เนี่ยเสื้อผ้า
อ่ะแม่อ่านภาษาอังกฤษออกด้วยเหรอ
เอ้าแม่ก็จำเอาในทีวี
BOY
แม่ก็จำเอาในทีวีละบอย
อันนี้
<laughs> อ่านเป็นก็คำเดียวอ่ะ
GENT
อ๋อกระเป๋าสะพายข้าง
ใช่จ้ะตัวนี้กระเป๋าอะไรไม่รู้กระเป๋าหนัง ดูที่มีของข้างในหรือเปล่า
เฮ้ย
ตอนแรก
โอ้
ตอนที่เขาส่งมากระเป๋ามันซ้อนกันอยู่ข้างในเยอะเลยแต่หนูเอาออกมา
เหรอ โอ้อันนี้แต่มันมีสายใช่ไหมลูก
มันจะมีค่ะอยู่ข้างใน
โอ้มันมีสายด้วยนี่เวลาเราจะสะพาย
ตัวนี้ก็บูนะ
โอ้โห สุดยอด
แม่อันนี้ก็ใส่เสื้อผ้าได้ อันนี้ก็ใส่ได้
ใส่ได้
แต่ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ มันก็ใส่ได้นะ
อันนี้ก็
ใส่ชุดนึงใส่ได้
นี่ของประเทศเยอรมัน
แต่ส่วนมากนะเขาจะไม่ใส่นะอันนี้เขาก็จะใส่เครื่องสำอางใส่โทรศัพท์
เยอะจัง อันนี้ของประเทศ
ใช่โอ้ยอันนี้มันใส่เสื้อผ้าพอดีเลยนี่ ใส่แบบนี้เลย
เยอรมนี
เฮ้ยคือผู้จัก
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ดูสัญลักษณ์เหรอ
ไม่รู้ว่าหนูพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้เยอรมันหรืออะไร
โอ้โห
รัสเซียอะไรไม่รู้
อ๋อคนเห็นอันนี้
เห็นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์
อันนี้หมีน่ารักมากนี่
ว้าว สุดยอดเลย
อุ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้สวยมาก
เนี่ยพอดีพลอยก็เอาถ้าจะไปโรงเรียนก็ได้นะลูกนะ
ข้างหน้าข้างหลัง เฮ้ย แม่เนี่ยมันมีตรงนี้ด้วยไม่รู้ใส่ยังไง
นั่นแหละพลอยไปโรงเรียนก็ได้แบบนี้กระเป๋าเล็กๆเนี่ยลูก
ใช่คุณครูให้เอาไปได้ กระเป๋าที่มันสะพาย
นี่ ไปข้างไงลูก
ข้างเพื่อนหนูก็เอาไปเหมือนกัน
นี่ไง มันมีซิปด้วยนะอ้วนไม่ต้องกลัว
โอเคงั้นหนูจะเอา
อะไรหาย
ตัวนี้ยิ่งใหญ่เลยไหม
โอ
ตัวนี้ก็ใหญ่น่ารักด้วย
้ น่ารักน่ารักเลย
ใส่กระเป๋าไว้ได้1 บาทจ้า
โอ
อัน้นี้กระเป๋าพาย
ขอสะพาย
นี่นะคะ
แจ๋วมากแจ๋วมาก
ก็นี่
โอ้โหเยอะเลย
2 ใบ โอ๊ย เอาตัวนี้ให้หนูหน่อย ตัวนี้สวยมากดูกระเป๋าใส่ตังค์
สวยมาก
นี่โอ้ยเงินเยอะเลย
เป๋าใส่ตังค์ เงินเยอะเลย เฮ้ย โอ้นะคะ
แล้วก็มีอีก3ใบจุ๊บจุ๊บ
โอ้ใบเล็ก
ใบเล็กเอาไว้ให้แม่ใส่เงิน เอาไว้ให้หนูด้วยหนูดูสิ
พลอยก็ใส่ได้นะ
เงินเต็มเลย
เวลาพลอย ไปนู่นนั่นนี่เลยเวลาไปจำปาดงก็สามารถแบบถ้าเงินลำก็ใส่ในกระเป๋าไว้ใช้ได้
ใช่ ใช่เยอะเลย
เนี่ย
มีหลายเป๋าเลย
โอ้ ตะลึงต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 ะลึงตึงตึงเลย
โอ้มันเยอะ ตอนที่หนูแกะมันเยอะกว่านี้เพราะมันอัดกันมาไง
อ๋อมาอัดกันมา
ใช่แบบหนูเต็มบ้านเลยแถวเนี้ยเต็มหมดเลย
เต็มหมดเลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โหเต็มหมดเลยพลอยบอกว่า เต็มหมดเลย เป็นเสื้อผ้า
ดูสีกระหลังใหญ่แค่ไหนหนูเข้าไปอยู่ได้ ไม่ดูหนู ไม่ดู ไม่ดูหนู ดูหนูก่อน
โอเค ว้าย
<laughs> วันนั้นบีเอ็มมันอยากเข้ากระหลังอันนี้น่ะ
โอ้ย บ่
วันนั้นบีเอ็มมาไอ้ลุงบัตรมาหาพ่อ
บ่จะหากระมังเลย
แล้วบีเอ็มเลยมา แต่ตัวนี้หนูพ่อจะเก็บไม่ถูกใจ บีเอ็มก็เลยไม่เข้า
โอเค
ร้อน จริง สวยมาก
มีทั้งผ้าห่มด้วย นะคะต้อง
ใช่ทั้งสองผืน
ขอบคุณด้วยนะคะผ้าห่มด้วยนะทั้งกระเป๋าทั้งผ้าห่มนะคะ
แต่ใบนี้หนูแอบห่มไปแล้ว
พลอยบอกว่าแอบห่มไปแล้ว
เอาวันนั้นหนู
โอ้อุ่นมาก
แต่ตอนนี้หนูร้อนมาก
<laughs> โอ้โห
วันนั้นหนูเป็นไข้อ่ะหนูห่มอันนี้ผืนเดียว
อันนี้ก็ น่าจะเป็นผ้าห่มใช่ไหม
จ้ะ
หรือผ้าปูที่นอน
หนูก็ไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรฮะ
แต่มันนวม
โอ้ เยอะเลย
หอมด้วย ซักมาให้เรียบร้อย
หอมด้วย อ๋อ
สวยมาก ทุกตัวคือสวยหมดเลยค่ะ
ช่วยหมดเลยทุกตัวเลยค่ะ
เป็นเชือก
นึกว่ากระโปรง
<laughs>
โอ
ใครอยากเห็นแม่ใส่กระโปรงคอมเมนต์มา
้
อยากแม่ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่คือหรอกแม่ใส่กระโปรงอ่ะ
ขนนักแข้งแม่เยอะ แล้วก็แม่เตี้ย
แม่เตี้ยใช่
แล้วหนูก็เตี้ยตามแม่
เตี้ยโอเค นี่ไง
แล้วกินนมเยอะๆหนูจะได้ไม่เตี้ย
อ้วน
สวยอยู่แต่ว่า
สวย
เหมือน FC จะใหญ่ไปหน่อย
ก็พอดี
แต่มันมีชุด
ก็บางตัวก็อาจจะ
แม่จ๋ามันมีชุดนอนด้วยแต่หนูเอาไปแล้ว2 ตัว
อ๋อเหรอ
ที่หนูใส่วันนั้นน่ะ
<laughs>
2 ตัวสีที่มันเป็นสีขาวกับสีเขียว
โอ้ ก็พอดีนะ
พอดีเลย
นี่ไง
<laughs> ใส่ไว้เลยจ้า นะคะ
ใส่ให้เพื่อนดูหน่อย
กระเป๋าตั้งเยอะมาก
อะไร
กระเป๋าเยอะมาก รู้ตัวนี้ลายสวย
เสื้ออะไรเนี่ย
ผ้านิ่ม เหมือนผ้าแต่ถ้าโดนแดดมันจะร้อนหลัง
ผ้าล่อน อันนี้เนี่ย
มันจะร้อน
โอเค
มันแห้ง
แต่แขนจะยาวหน่อย
แต่สวยหนูชอบลายมัน
สวยดี
ลายมันสวย
สวยค่ะ
จ้ะพอดี
อะไรล่ะนี่กางเกงหรือเปล่า เกงหรือเสื้อ
ใช่ กางเกงวอร์ม
ไม่ใช
เสื้
่
อแขนยาว
เสื้ออุ้ย
เสื้อแขนยาว อันก็มันเหมือนกางเกงวอร์มอะแม่
<laughs> นึกว่าหัวกางเกงใช่ไหม
อุ้ยสวยอยู่ สวย
โอ้
อาดิดาสเหรอหรือเปล่า
ไหน
อาดิดาสมันรองเท้า อะไรอ่ะ
ก็ยี่ห้ออันเดียวกันนะอาดิดาสนั่นแหละ
อ้าวเหรอ
ยังไงโอ้
เสื้อก็มีอาดิดาสเหรอแม่
มีเสื้อหมวกรองเท้ามีหมดนะลูกกางเกงก็มี
ถ้ารองเท้าหนูขาดนะหนูซื้อ
ก็ยี่ห้อของเขาไง
แม่ถ้ารองเท้าหนูขาดถ้าหนูไปซื้อเกิบใหม่นะ
โอ้พอดีเป๊ะเลย
คุณไหม ซิงมากเลยแม่
พอดีเวลาที่แม่ไปจำปาดงเอาไปใส่เพราะว่า
ซิ่ง
อยู่ที่นู่นอากาศจะร้อนหน่อยอันนี้พอดี
อันนี้ใส่กันแดด
เสื้อมันไม่หนาเกินไปไง
ใส่กันแดด
นี่ไง
แต่ถ้าใส่ตรงเราอะมันหนาว
เท่นะ
แล้วหัวมันอะเหมือนกับไม่มี
ไม่มีเหรอ วันนี้ไม่มีกระเป๋า
ใช่หรือเปล่า
โอ้ตรงนี้นี่ไง โอ้พอดีเลยพลอย โอ้ย
โอ้ย
โอเค
จะอีกตรงตึมตำเยอะมาก จึ๊บ
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ นะคะต้องขอบคุณนะคะคุณ ไหนไหนแม่ลืมแล้ว
จ้ะ
เนี่ยพลอย
จึ๊บ
มาแล้ว
อะไรจ๊ะ แม่ติดพูดกับน้องเรียกหนูว่าเบ๊ะเลย
เบ๊ะเลยไหนไหนไหน
แทนตัวเองว่าเบ๊ะเลยอะ
นี่ไง
อะไรจ๊ะ
เนี่ย คุณปิยนุชเพิ่นให้
ฮะ
ค่าขนมน้องพลอยด้วย
พาไปโรงเรียน
ใช่นี่นะให้น้องแอดมิน500แล้วก็ให้พลอย 500นะคะ
น้องพลอย 500 ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วนะคะคุณปิยนุชนะคะก็ขอบคุณคุณปิยนุชนะคะที่ส่งกระเป๋าสวยๆนะคะเสื้อผ้าสวยๆนะทุกตัว
เสื้อผ้าสวยๆแล้วก็ยังให้ค่าขนม
แถมยังมีผ้าห่มด้วยแล้วก็มีค่าขนมน้องพลอยนะคะก็
ให้น้องพลอยด้วย
ขอให้ครอบครัวของคุณพี่ปิยนุชนะคะพบแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะคิดสิ่งไหนก็ขอให้ สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวของคุณพี่ปิยนุชนะคะ รวยแล้วรวยอีกนะคะ ธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ รวยรวยรวยนะคะ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
<laughs> สาธุวสัน
11 นาทีเลย
โอ้ไม่เป็นไรโอ้ย
นานมาก
เก็บทีนี้เมียน <laughs> ตอนเราออก
ตอนแกะง่ายสบายด้วย
แมนนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
แต่ตอนเก็บ
กระเป๋าสวยๆเลยทุกใบเลยนะคะ
เยอะแยะเลยเสื้อผ้า
รับรองเนี่ย เดี๋ยว
แต่ตัวเนี้ยแม่ชอบ
เนี่ย ชอบมากที่สุดอันนี้นะคะ เพราะว่าชอบเพราะอะไร คือ แม่พีจะได้ เวลาไปทำงานเนาะ เวลาที่ไปถ่ายคลิปหรือไปนู่นนั่นนี่กับลุงเนี่ย ก็จะได้สะพายข้างหลังมันสะดวกนะคะ แต่กระเป๋าด้านข้างก็สวยไปอีกแบบก็สามารถใส่ของไปได้สะพาย
และหนู
ข้างก็เหมือนกัน
รอกระเป๋าหนูขาดก่อนนั้นหนูจะเอากระเป๋าอันนี้ไปใส่ไปโรงเรียน
แต่น้องพลอยก็สามารถไปโรงเรียนได้นะลูก ไม่ขาดก็ไปได้เนี่ย อันนี้ใบนี้ก็แจ๋วมากเลยเนี่ย
มันใหญ่ด้วยเพราะบางทีก็มีการบ้าน
ใช่ มีหนังสือมีอะไรใส่ได้หมดแล้วลูก
เพราะเพื่อนที่ห้องหนูก็เอาไปเหมือน
เนาะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ